4EVE สังกัด XOXO Entertainment
แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ นั่นคือการได้เจอรักที่แสนยิ่งใหญ่ เธออาจจะไม่รู้ที่เธอทำน้อยแต่
4EVE สังกัด XOXO Entertainment
แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ นั่นคือ
นี่คือวงเกิร์ลกรุ๊ปที่แรงที่สุดในเวลานี้ครับ ไม่มีใครร้อนแรงไปกว่า 7 สาว 4EVE อีกแล้ว วงดนตรีที่ครบเครื่องครับทั้งความสดใสเปรี้ยวซ่า ความสามารถทั้งการร้องการเต้นที่พวกเธอพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆ จนถึงในวันนี้ครับ ขึ้นเป็นหัวขบวนแห่งกระแส T-Pop อย่างไม่มีใครปฏิเสธได้นะครับ นอกจากนั้น character ของทั้ง 7 คนนั้นยังมีความโดดเด่นนะฮะ แล้วก็มีเพลงเป็นที่รู้จักอีกมากมายนะครับ และรางวัล Best Group of the Year ในปีนี้ พวกเราครับ The Guitar Mag Awards ครับ เลยขอมอบให้เกิร์ลกรุ๊ปวงนี้ฮะนะครับ
คงไม่รู้ดิ
มาในชุดใหม่แล้วด้วย พวกเธอครับ 4EVE
Love ความรู้สึกมัน over เราได้แค่จะบอกว่า miss you But it's more I just want you more and more แกงกันทำเลยขอ job that I'll give you all ถ้าฉันต้องไปเจอ
เย้
ไม่น่ารักก็ไม่บ่นอารมณ์ไม่ดีพาแบบนี้ก็ยังทน
กล่าวอะไรกับพวกเราหน่อยครับ 4EVE เชิญครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา 4EVE นะคะ <laughs> ก็สำหรับรางวัล Best Group of the Year รางวัลนี้นะคะ พวกเราต้อง ขอขอบคุณทาง The Guitar Mag Awards มาก ๆ นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ที่มีส่วนให้พวกเรา 4EVE ทั้ง 7 คนเป็น 4EVE ในวันนี้ แล้วก็ได้รับรางวัลในวันนี้นะคะ อุ้ย ใจหนูเต้นตุบๆ <laughs> โอเคค่ะ ก็ คือก็ไม่คิดเหมือนกันค่ะว่า รางวัลนี้มันจะเป็นของพวกเรา เพราะว่า จริง ๆ รางวัลนี้สมควรกับ artist group ทุกๆกลุ่มเลยจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนพวกเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นแรงกำลังใจให้กับพวกเรา4EVE มาโดยตลอด ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานะคะเราก็พิสูจน์ตัวเองมาตลอดเลยว่า T-pop ก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ เพราะว่าเร็วๆนี้เรากำลังจะได้ไปเล่นที่ญี่ปุ่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ พวกเรา 4EVE นะคะ อยากเป็นตัวแทนค่ะ ชวนทุกคนไปเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมนี้นะคะ เราต้องช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งนะคะ พัฒนาประเทศของเราให้ดีขึ้นนะคะ เลือกคนที่คุณคิดว่าเขาอยู่ไปก็ไม่ไลฟ์บอยนะคะ ค่ะฝากเพลงของ 4EVE ด้วยนะคะ อยู่อะไรนะ พูดไปไป ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่ารัก